นางสาวชลาลินกองกุหลาบค่ะ ชื่อเล่นชื่อสอนค่ะ ตาหนูมันเหมือนเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แล้วก็เหมือนว่าไขมันเยอะ แล้วจะต้องติดก๊อตเทปกาวสองชั้นตลอด มันเจ็บนะคะพี่เวลาติดอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำคางถอยค่ะ แล้วก็คางสั้น ก็เลยมาทำให้มันยาว แล้วก็ให้มันยื่นออกมานิดนึง เคยมาทำจมูกที่นี่1ครั้ง แต่ว่าประมาณ 10 ปีที่แล้ว หนูเป็นคนที่กลัวเข็ม แล้วก็กลัวทำศัลยกรรม ที่เนี่ยเขามียานอนหลับ หนูก็เลยมาทำที่นี่ วันนี้มาตรวจตากับคางครบรอบ 1 เดือนค่ะ ดูแบบสวยขึ้นเป็น2ชั้นไม่ต้องติดกาวแล้ว ตาดูโตขึ้น รู้สึกชอบ เพราะว่ามันสวยแล้วก็มันตาโตขึ้นค่ะ เขาก็ชมว่าสวยขึ้น หนูทำแผลใน มันก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ตื่นมาก็ไม่เจ็บค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ อยากหน้าสวย perfect ที่เลอลักษณ์เท่านั้นค่ะ